ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ไม่มี เจ็ด ข้อนี้ได้เงิน หนึ่งพัน บาท ดูเลยคุณได้ไหม สำหรับผู้สูงอายุล่าสุดเลยในวันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ หากคุณไม่มี เจ็ด ข้อนี้คุณได้เงิน หนึ่งพัน บาท นี่คือคลิปที่หลายท่านสงสัยกันมาเยอะ ผมจะตอบทุกคำถามที่คุณสงสัย เพราะว่ามีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ออกมาเยอะมากๆครับ ในหัวข้อของในส่วนของเงินของผู้สูงอายุ นะ โอเค คลิปนี้คุณจะกระจ่างชัดเจนหมดแน่นอน อันดับแรกเนี่ยคุณต้องเช็คไปพร้อมผมนะครับ แล้วก็ไม่มีทั้ง เจ็ด ข้อ ไม่มี เจ็ด ข้อนี้เนี่ยคุณได้ หนึ่งพัน บาทแน่นอนนะครับ โอเค มาดูไปพร้อมกันครับ สำหรับข้อที่หนึ่งครับ หากคุณอายุต่ำกว่า หกสิบ ปี อันนี้คุณไม่ได้เงินเลยนะครับ ไม่ได้ นะ เพราะว่าเงินครั้งนี้จากหัวข้อก็รู้กันอยู่แล้วครับ ว่าชื่อเงินของผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุตัดเกณฑ์ที่ หกสิบ หกสิบ ปุ๊บ รัฐจะกำหนดเลยว่าคุณจัดว่าเป็นผู้สูงอายุนะครับ แต่ถ้าหัวใจยังวัยรุ่น อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่หมายถึงว่า กำหนดโดยอายุ โดยอันนี้คือตามหลักของประเทศเลยนะครับ ตามกฎหมายนะครับ ที่มีการกำหนดเอาไว้ของทางรัฐบาลนะครับ กฎกำหนดเลยว่า หกสิบ ปุ๊บ อ่า คุณคือกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งคุณก็ได้ได้สิทธิประโยชน์ที่รัฐ สวัสดิการของประเทศไทยเรานะครับ นั่นเอง แต่หากว่าคุณอายุยังไม่ถึง หกสิบ นะ ก็รอก่อนให้คนที่อายุ หกสิบ เขาได้กันไปก่อนนะครับ ล่ะ เรายังไม่ถึง หกสิบ ก็แสดงว่า ข้อนี้เนี่ย คุณมีนะครับ ก็จะไม่ได้เงิน ต้องไม่มีข้อนี้ก็คือ ต้องอายุ หกสิบ ขึ้นไป นั่นเอง จะเป็น เจ็ดสิบ แปดสิบ มันก็คือ หกสิบ ขึ้นหมด เก้าสิบ หนึ่งร้อย นะครับ นี่คือข้อแรก คุณมีไหม ถ้าคุณ บอกว่าคุณ หกสิบ ปีขึ้นไป อ่ะ ไม่มีข้อนี้ก็ผ่านครับ นะ ตามที่ผมบอกนะ ต้องไม่มี เจ็ด ข้อนะครับ นี่คือไม่มีข้อที่หนึ่งแล้ว อ่า คุณได้เงินแล้ว ข้อที่หนึ่งนะ ต้องทั้ง เจ็ด ข้อด้วยนะ ข้อที่สองครับ ไม่เคยลงทะเบียนหรือไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ หากคุณอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปก็จริงนะครับ แต่ คุณ มีเยอะนะ มีเยอะมากคนที่อยู่ในกรณีนี้ คือไม่รู้เลยว่ามันมีเงินสวัสดิการที่ให้สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่ในประเทศไทยแล้วเนี่ย ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุคือ หกสิบ ปีขึ้นเนี่ย คือมีเงินพิเศษให้กับเงินตรงนี้ที่ชื่อว่าเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ซึ่งหลายท่านไม่ทราบนะครับ หลายท่านก็ทราบ อันนี้ผมเข้าใจดี เพราะว่ามีหลายคนคอมเมนต์มากันเยอะนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ ก็ บางคนไม่ทราบนะครับ ซึ่งคนที่ไม่ทราบนี่แหละ ก็จะไม่ได้เงินครับ ซึ่งเสียโอกาสอย่างมาก เดือนเดือนหนึ่ง คนอื่นเขาได้กัน บางคนเนี่ยได้เป็นหลายปีแล้วก็ได้กันหลายหมื่นแล้วนะครับ ซึ่งโอกาสเนี้ยเป็นสิทธิที่คุณควรได้นะครับ เพราะว่าคุณเป็นประชาชนคนไทยนะครับ ที่ ใช้ชีวิตมาแล้วรัฐก็ช่วยเหลือกันตรงนี้ เพราะว่าคุณช่วยเหลือประเทศ ประเทศช่วยเหลือคุณนะครับ ก็ อันนี้เนี่ยถ้าคุณไม่เคยลงทะเบียนหรือไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะคุณมีข้อนี้ไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนไม่รู้มาก่อนเลยมีการลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุไม่เคยลงทะเบียนไม่รู้เพิ่งจะรู้วันนี้วันแรก ไม่เป็นไรครับก็คุณก็จะไม่ได้ในครั้งนี้แต่ มีโอกาสได้ต้องไปลงทะเบียนวิธีการลงทะเบียนไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวดูคลิปนี้ให้จบหลังวิดีโอนี้จะใส่เอาไว้ให้แล้วก็จะได้ไปทำแล้วก็จะได้เงินเหมือนคนอื่นเขานะครับ อย่าพลาด อย่างเด็ดขาดนะครับอันนี้คือในส่วนตรงนี้ก็คือไม่เคยลงทะเบียนหรือไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุถ้าไม่เคยลงทะเบียนก็จะไม่ได้เงินต้องลงทะเบียนแล้วผ่านด้วยถึงจะได้เงินนะครับนี่คือข้อที่สองครับ ถ้าคุณไม่มีข้อนี้ก็ได้เงินครับ ข้อที่สาม ไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนนะครับหากคุณเป็นกลุ่มที่ไม่เคยรับเงินเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนเลยนะครับมีโอกาสที่เดือนนี้คุณก็จะไม่ได้เงินเพราะว่าอาจจะไม่เป็นเพราะ มีปัญหาในระบบ บัญชีหรือบัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐนะหรือมีปัญหาในระบบที่อายุยังไม่ถึงนะครับอาจจะลงทะเบียนตอนห้าสิบเก้าแต่ยังไม่ถึงหกสิบก็ยังไม่ได้นะครับก็ต้องรอถึงเกณฑ์ที่จะได้นั่นเองครับนั้นเนี่ยตรงนี้สำคัญมากๆไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในกรณีมาก่อนก็จะไม่ได้เงินนี่คือข้อนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณไม่มีข้อนี้อ่ะก็ได้เงินครับเคยได้เดือนนี้มาก่อนเดือนนี้ก็มีโอกาสได้ แต่จะได้เท่าไหร่ก็มาดูกัน ข้อที่สามครับต่อไปข้อที่สี่บัญชีธนาคารที่คุณไว้รับเงินของผู้สูงอายุเนี่ย ก็คือรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยท่านนั้นนะครับหรือคนคนนั้นหรือเป็นตัวคุณหรือคนในกลุ่มคนหรือหมู่บ้านคุณที่ดูเผื่อเขาเนี่ยเขามีการปิดใช้งานไปทำให้เงินเนี่ยรัฐโอนให้เข้าคุณไม่ได้ พูดง่ายๆเลยก็คือบัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยมีการถูกปิดใช้งานไปเป็นที่เรียบร้อย หรือว่ามีการเผลอปิดใช้งานบัญชีไปโดยที่ไม่ได้รู้ไม่ได้ตั้งใจนะครับ อันนี้เนี่ย ก็เป็นสาเหตุที่เงินไม่ได้กันเยอะนะครับ นี่ข้อที่สี่นั่นเนี่ยถ้ามีข้อนี้ คือบัญชีบัญชีปิดใช้งานหรือไม่ได้ใช้งานเผลอปิดใช้งานไปเนี่ยก็จะไม่ได้เงินนะครับถ้าไม่มีข้อนี้บัญชีเปิดใช้งานอยู่ ยังคงได้รับเงินมีการโอนเงินเข้าไปได้ก็ได้เงินครับนี่คือข้อที่สี่ ต่อไปข้อที่ห้าครับผู้ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย ไม่มีชีวิตอยู่นะครับก็คือ คุณอาจจะดูเผื่อคนในชุมชนหมู่บ้านของคุณนะครับ ซึ่ง อันนี้เนี่ยก็เป็นไปตาม make sense คุณก็จะได้เงินในเดือน อาจจะได้เงินในมิถุนาอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยมีพยานแจ้งว่าเสียชีวิตอะไรยังไงก็รับเงินตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งเรื่องต่อไปก็อาจจะไม่ได้แล้วนะครับก็ให้ท่านอื่น เข้ามานั่นเองครับ โอเค นี่คือข้อที่ห้านะครับหากคุณมีข้อนี้ก็ไม่ได้เงินต้องไม่มีข้อนี้ต้องมีชีวิตอยู่แล้วก็จะได้เงินครับข้อห้า ข้อที่หกครับอายุต่ำกว่าเก้าสิบปี ตรงนี้จะไม่ได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ เพราะว่าจำนวนเงินที่ได้เนี่ยจะได้ตามขั้นบันไดได้ตามอายุตรงนี้เลยท่านสอบถามกันมาเยอะมากๆในคอมเมนต์ก็คอมเมนต์กันมาเยอะว่า คือบางคนไม่ทราบในเรื่องของเรื่องนี้จริงๆนะครับบางคนทราบเพราะว่าข่าวในตอนนี้มันมีเยอะมากๆแล้วผมก็ คือ คือคนพูดเนี่ยว่าได้พันทั่วหน้ามันกันเยอะมากผมจึงต้อง ทำเพื่อให้คุณได้เข้าใจความจริงกันนะครับโดยอธิบายแบบนี้นะ และหลายท่านก็มาขอบคุณกันเยอะแล้วเขาก็เข้าใจกันเยอะนะครับดังนั้นเนี่ย หากว่าอายุต่ำกว่าเก้าสิบปีนะครับ ก็ จะ ไม่ได้เงิน หนึ่งพัน นะครับแต่ทีนี้ก็ยังได้เงินนะครับถ้า เป็นไปตามที่เงื่อนไขที่กำหนด แต่ถ้าเกิดว่ามีข้อนี้ก็จะไม่ได้ หนึ่งพัน ไม่ไม่มีข้อนี้ก็จะได้ หนึ่งพัน นะครับก็คืออายุเก้าสิบปีขึ้นไปจะได้ หนึ่งพัน นะครับ โดยรายละเอียดของเงินเข้าเบี้ยผู้สูงอายุมีการกำหนดออกมานะยังคงใช้หลักเกณฑ์นี้อยู่ ก็คืออายุเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ หากคุณอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ก็ได้ แปดร้อย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ได้ เจ็ดร้อย และ หกสิบถึงหกสิบเก้า ได้ หกร้อย บาทจะไล่ไปตามเรทอายุนะครับหากคุณอายุ หกสิบเก้า ได้ หกร้อย แต่เดือนนี้คุณ เจ็ดสิบ ปุ๊บก็อาจจะได้ เจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดสิบเก้า ใน เดือนก่อนเดือนนี้ แปดสิบ ก็เลื่อนเป็น แปดร้อย ก็จะได้มากขึ้นนะครับหรือ แปดสิบเก้า แล้ว เดือนนี้เป็น เก้าสิบ ก็จะได้ หนึ่งพัน จากปกติได้ แปดร้อย ก็ได้ หนึ่งพัน ทันทีนะครับจะเป็นไปตามนี้ โอเคนี่คือตัวอย่างของเงินที่ได้นะครับผมสรุปเอาไว้ให้เช่นอายุ หกสิบ เนี่ยก็จะได้ หกร้อย ครับ หกสิบห้า ก็จะได้ หกร้อย เจ็ดสิบ เนี่ยก็จะได้ เจ็ดร้อย เจ็ดสิบเจ็ด ก็จะได้ เจ็ดร้อย อายุไม่ถึง แปดสิบ อย่าง เจ็ดสิบเก้า เนี่ยก็จะได้ เจ็ดร้อย ครับ แปดสิบสี่ เนี่ย แปดร้อย แปดสิบเก้า แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ปีได้ หนึ่งพัน นะครับ เก้าสิบเจ็ด ได้ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่คือข้อที่ หก นะครับอายุต่ำกว่า เก้าสิบ ปี ก็จะไม่ได้เงิน หนึ่งพัน นั่นเองนะครับหากคุณมีข้อนี้ก็จะไม่ได้ หนึ่งพัน นะก็จะได้เรทไปตามน้อยลงไปนะครับ ถ้าไม่มีข้อนี้อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นก็ได้ หนึ่งพัน นะครับนี่ข้อที่หกแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อสำคัญมากข้อที่เจ็ดครับ ข้อนี้ต้องเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าหลายท่านสงสัยกันมาเยอะครับว่า คือบางคนเนี่ยได้เงินเข้าว่าพอถึงวันที่เงินเข้านะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นเดือนก่อนหน้านี้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอถึงวันที่เงินเข้าได้ต่ำกว่า หนึ่งพัน นะครับมันเป็นเพราะอะไร นะ คือถ้าได้เงินเข้าต่ำกว่า หนึ่งพัน ก็คือก็คือคุณมีข้อนี้นั่นแหละคุณก็จะไม่ได้ หนึ่งพัน ไงแต่หมายถึงว่า เพราะว่าอะไรถึงจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าอายุคุณ ต่ำกว่า เก้าสิบ ปีครับถึงได้ต่ำกว่า หนึ่งพัน นะครับ เพราะว่าเรทได้ตามขั้นบันไดที่ผมบอก แต่ถ้าเกิดว่าอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นเท่านั้นครับที่ได้ หนึ่งพัน ถ้าเงินเข้าต่ำกว่า หนึ่งพัน เช่นคุณได้ แปดร้อยเงี้ยแปดร้อย ตรงกับอะไร แปดร้อย ตรงกับในช่องนี้ครับคุณก็จะได้ อยู่ในช่วง ถ้าคุณได้แปดร้อยนะคุณอยู่ในช่วงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ครับหากคุณบอกว่าคุณได้ เจ็ดร้อยคุณก็อาจจะอายุเจ็ดสิบเอ็ดก็จะได้เจ็ดร้อยหรือหากคุณบอกว่าคุณได้หกร้อยบาทนะคุณอาจจะพึ่งเลยก็คือหกสิบอายุหกสิบปุ๊บก็พึ่งได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครั้งแรกก็ อายุหกสิบนะครับก็ได้หกร้อยนะครับอันนี้จะเป็นไปตามนี้ นี่คือข้อนี้นะครับข้อนี้ต้อง อธิบายให้ชัดเจนแบบนี้คุณจะได้เข้าใจและเคลียร์นะครับ นี่ก็คือ ข้อที่เจ็ดนะครับหากมีข้อนี้เงินเข้าต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทก็เป็นเพราะแบบที่ผมบอกนั่นเองครับถ้าเงินคุณเข้า หนึ่งพัน บาทก็หมายความว่าอายุคุณ เก้าสิบ ปีขึ้นไปนั่นเองครับ นี่คือเจ็ดข้อนี้นั่นเองเพียงคุณไม่มีทั้งเจ็ดข้อนี้คุณก็จะได้เงิน หนึ่งพัน บาทนั่นเองครับ ก็นี่คือเงินที่จะได้ในเดือนมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับเงินในครั้งนี้เข้าวันจันทร์ที่สิบมิถุนายนหกเจ็ดในบัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐนะครับก็ ปกติก็จะได้ทุกวันที่สิบอยู่แล้วเดือนนี้ก็ตรงวันที่สิบ ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุสามารถดูวิธีการลงทะเบียนได้หลังวิดีโอนี้นะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดที่มาฝากกันสำหรับวันนี้อ๋อมีเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะ เพิ่มเติมในส่วนของคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โดยกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยมีโอกาสมากที่คุณจะมีเงินที่อยู่ในบัตรใบเก่านะครับรีบไปทำตามที่ผมบอกแล้วคุณจะได้เงินมีโอกาสได้หลายพันบาทในวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนหกเจ็ดดูได้หลังวิดีโอนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ